ปีใหม่ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปไหนครับก็อ,อยู่กับที่บ้านครับผมวันนี้ปีใหม่ก็ญาติญาติก็มาจากขอนแกะด้วยอะไรอย,ย่างเงี้ยเลยแยกกันเยอะกว่าน้อง่าใช่ใช่<อ>ใช่ใช่ป,ป,ปีนี้ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าก็ดูกันว่าแบบเออเดี๋ยวช่วงนี้ก็แบบเรื่องอะไรญาติญาติมากันด้วยน้องก็แบบไม่ได้กลับไปที่บ้านานานด้วยอะไรเงี้ยครับ<อ>ก็เลยแยกกันและคนเห็นตั้งแต่ช่วงเทศกาลแบบ มอะไรยงเี้ไม่ไม่ได้ฉลองด้วยการเหมือนต่างคนต่างที่คริสต์มาสฉลองใช่เพราะว่าผมมาทำงานจนถึงวันที่26เลยนะครับผม26ก็เลยแบบว่าไม่ไม่ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้แบบไปคริสต์มาสกับน้องด้วยอะไรอันนี้เจอกันยังคะรับแต่เจอแล้วครับกลับมาก็เจอกันแล้วตั้งแต่วันที่6แล้วอันนี้เป็นระยะแบบไม่ให้เจอกันนานเพื่อคิดถึงยังไงพี่แบย์ก็จริงๆก็คิดถึงนะคิดถึงตลอดนะฮะยิ่งแบบว่าไม่ได้เจอกันนานก็ยิ่งคิดถึงครับแต่ว่าช่วงวันสำคัญไม่ได้อยู่ในการหลายคนก็ใจใจเสียวอ๋อเหรอ จริงๆก็เป็นปกตินะครับบางปีใหม่ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยบางคริสต์มาสผมก็เดินทางไปไปกับน้องไปกับที่บ้านน้องอะไรเงี้ยปีใหม่นี้ก็ก็เลยพอดีว่าติดงานด้วยทีนี้ก็เลยไม่ได้เดินทางกันเลยีนั้นอก็าามีครับแต่ว่าก็ยังกลับมาก็เริ่มทํางานกันแล้วอะไรเงี้ยครับแต่เขฝึนปีใหม่ไนะห<า>มฮะแล้วเอนฝกปีใหม่ไหมก็มีมีมีม,ม,มีให้กันตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนไปแล้วครับ สบายใจได้แล้วนะ,ค,ะนนครับแฟนๆครับแต่วันน <c oughs> ีน้ท <c oughs> ี่ผ่านมาเหมือนต่างคนต่างก็เลยไม่ได้ไม่ได้เล่นไม่ได้ขอลองและไม่ได้แอกเซลกันในอัอ๋อไม่ไไไม่เด้อะะรนาคือจะบอกว่าแบบบางคนอาจจะแบบแบบดู IG ตลอด <c oughs> ก็อาจจะคิดว่าทำไมไม่ได้ลงรูปเลยเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยจริงๆมันมันไม่ได้เกี่ยวกับ IG หรอกครับมันอาจจะแบบ อยู่ที่บ้านผมก็แบบอาจจะหวานกว่าในไอจีหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นนคือ,อนนไม่ใช่คือบางทีก็แบบแบบไอจีบางทีเราก็ส่วนใหญ่ก็ลงงานด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างนี้ยครับอย่าอย่าอย่าไปแบบคิดว่าโอ้ยแบบไอจีไม่ขยับไม่มีอะไรเลยก็จะแบบแบบเครียดกันหรืออะไรเงี้ยผมว่ามันมันมันอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นมีโอกาสได้เห็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะมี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 กุลาร์เออเราไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้เลยขอแต่ว่าไม่มีเหมือนโลกไม่มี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 ฮะขอไปแล้วเนายะ,ยะ มีอะไรเนาะไอ้อ่ะไม่มีไม่มีไม่มีใหม่ฐานเริ่มหรือยังฮะใหมเริ่มบอกไปแล้วว่าจริงๆปีนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ปีนี้ไม่ได้นะครับผมใช่เพราะว่ามันเรื่องงานด้วยเรื่องอะไรด้วยความพร้อมเป็นหลายอย่างการเตรียมงานก็คงต้องพิจารณาต่อไปกันในปีหน้าไม่ได้เราเป็นเส้นใช่เพราะเพราะเป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าจริงๆแล้วปีปีหกเจ็ดใช่ไหมฮะปีหกเจ็ดนี่จัดไม่ทันแน่ๆถ้าสมมุติว่าจะมีงานแต่งจัดจัดไม่ทันปีนี้แน่ๆเพราะ โลเคชันก็ไม่ได้ดูอะไรก็มันยังมันยังมีความที่มันยังไม่เตรียมพร้มอมถ้าเราไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรดีๆเนี่ยผมว่าต่อไปมันก็จะเป็นแบบมันอาจจะแบบแบบรู้สึกแบบยังไม่พร้อมอะไรกังวลอะไรเงี้ยใช่ใชงงค,คือเรารู้สึกว่าเราอยากจะแบบอยากจะมีเวลาในการที่จะมานั่งจิ้มมานั่งเลือกทุกอย่างใช้เวลากับมันจริงๆถ้าสมมติถ้าสมมติว่า,า,วาจ,ะจะเลือกดีเทลอะไรอย่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าโยนงานไปให้เวงแพนเนอร์อ anner, เหมือนกับ คนปกติทํากันหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะมันมันมันค่อนข,ข้างคราฟมันเป็นเรื่องคราฟอะไรเงี้ยเราต้องคู่เป็นคนแบบนั้นด้วยอะไรเง,องอรี้ยปัญหาหลักนี้แบบต้องเกมันไม่ได้ได่คือมันไม่ใช่เลิกนะครับผมเอ่อเลิกเนี่ยมันม,มีมีตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของของโอกาสที่แบบว่าถ้าสมมุติว่าเขาเรียกว่าวันหรือว่าช่วงเวลายอย่างเช่นถ้าสมมุติจะจัดเดือนพฤษภาฝนก็มีอากาศก็ร้อนถ้าสมมติเปีหน้ามกราอากาศเย็นอันนี้เป็นไปได้อะไรเงี้ย ถ้าจัดที่ต่างประเทศก็ต้องดูเวลาดูสีของดอกไม้เองว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือใบไม้ร่วงใช่ไหมฮะทุกอย่างมันมีดีเทลหมดอะไรเงี้ยเราอยากให้มันออกมาสวยแบบจริงๆอะไรประมาณนั้นครับก็เลยทําให้มันเลื่อนปีหกแปน่นอนปีหกตอนนี้แผนว่าเป็นปีหกแปดแต่ว่างาน่าจะไม่รับไรับที่ปีหกแปด่ไหมซปีหกเจจริงๆงานก็ถ้าจําไม่ผิดตอนนี้น่าจะสิ้นสุดประมาณสิงหาปีนี้นะครับ งยังไม่มีละครโล่งเลยครับโล่งโล่งเลยครับใช่ใช่ไม่ไม่ก็จริงๆก็เป็นการที่คุยกันมาตั้งแต่แรกว่าแบบถ้าสมมติว่าหลังสิงหาไปก็ก็ก็แบบจะไม่รับงานเลยครับแต่ว่าจะได้มีเวลาคิดเอาหมอดูเอาหมอดู พอพอได้ดูแล้วพอได้ดูแล้พว่าไม่ควรแต่งตีอันนี้มันเกี่ยว้วยปะไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวกับหมอดูที่ไหนเลยเกี่ยวกับหมอสองหมอหมอณเดชกับหมอยาย่านี่แหละฮะหมออยาสองครับผมใช่ครับใช่ใช่สุดท้ายก็อยู่ที่สองหมอนี่แหละครับไม่เกี่ยวกับหมออื่นเขาเพิ่งมาทักตอนที่เราเราคือคือผมประกาศเรื่องพวกที่จะแบบเลื่อนวันอะไรเงี้ยไปสักพักแล้วอะไรเงี้ยผมว่าโทษท่าอันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้อยากจะมีปัญหาอะไรกับใครนะแต่ว่า ผมว่าสาเหตุมันมีเหตุผลมันมีตั้งแต่แรกอะไรข้อมูลมันมีแล้วการที่เขาจะไปเขาเรียกว่าอะไรพิจารณาต่อหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องปกติได้อะไรเงี้ยเป็นความตั้งใจเราตั้งแต่แรกใช่ครับบอกไปแล้วตั้งแต่แรกนะไม่ฟับอนนันก็เป็นเรื่องที่เราก็พูดไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็รู้แฟนคลับก็คงรู้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ผมว่ามันไม่มีอะไรสายเกินไปหรือช้าเกินไปหรอกครับทุกอย่างมัน ถ้าสมถติว mm ่า hmm. ทุกอย่างมันม so, so, like ันพร้อมมันแบบว่าเขาเรียกว่าเต็มอิ่มไปด้วยการเลือกที่แบบว่าไม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกแบบติดใจกันตรงนั้นอยากชอบแบบนี้อะไรเงี้ยมันคงจะมันคงจะสวยงามเต็มที่รอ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 ได้เหรอได้จริงเราอยากแต่งเร็วๆเลยไหมแต่งความประสงค์ก็อยากใช้ชีวิตด้วยกันแล้วหรืออะไรถ้าไม่จริงว่าความไม่พร้อมยังไงผมว่าจริงๆทุก งานแต่งงานก็เป็นอีกหนึ่งวันสําคัญท,ที่ควรจะมีนะครับผมสำหรับผมด้วยผมก็อยากที่จะมีงานแต่งงานนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ต้องมันก็ต้องพร้อมทั้ง2ฝ่ายด้วยครับหมายถึงว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสเรื่องเวลาอันนี้สําคัญสุดเวลาของเราสองคนไม่ใช่อย่างเดียวมันคือเวลาของสิ่งต่างๆที่องค์ประกอบของการแต่งงานด้วยมันมันมีดีเทลเยอะอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้นพี่แบร์หรันสัญญาที่หนนะสัญญาอะไรอันนี้ยังไงหาแบร์หาของเราสัญญาช่องเหรอฮะสัญญาช่อง อยู่ครับอยู่เพิ่งเซ็นเองครับเพิ่งเซ็นต่อไปเองครับใช่ครับอีกี่ปีอกเซ็นลอะห้ปีห้าปีครับอันนี้คือทั้งหมดเมื่ช่วงปลายปีที่แล้วใช่ครับใช่เออทำไมทำไมรู้ลยในห้องด้วยีขราววบาแบบแกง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 แแกงแกกงแกงก็เก็นกงแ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 ก่แงแกแไ